เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบ หลอด ฝา หรือเงินทอนนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่
Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคนนี่สู่ช่องเฮลนานะคะ อ่าพบกันอีกแล้วในคลิป Daily Vlog นั่นเอง น่าจะเห็นจากชื่อคลิปแล้วแหละว่ามันเป็นคลิปอะไร ซึ่งอ่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้ว่าเราไปกดเต่าบินมา ได้เป็นไอ เอ่อ <laughs> ขอโทษสมองมันเบลอๆเลยไม่ได้นอนอ่าโอนตินภูเขาไฟ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาตีสามครึ่ง แล้วใช่ เราหิวข้าวมากเลย <laughs> ก็เลยไปกดโอนตินมา และพอขึ้นมาเราก็เพิ่งนึกได้ว่า เราทำโอนตินซองกินก็อร่อยเหมือนกัน ไม่ต้องเสียตังค์ห้าห้าบาท อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะไปต้มโจ๊กกินแหละ <laughs> skill อาหารเราไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ก็ประทังชีวิตในการร้านข้าวไม่เปิดด้วยการต้มโจ๊ก <laughs> มันเราไม่น่ารอถึงเช้าไหว ตอนนี้ร้านมันเปิดก็แค่พวกเซเว่นถูกปะล่ะ ซึ่งเดินไปมันก็เปี่ยวไง ก็เลยไม่อยากเดินเท่าไหร่ งั้นก็ เอ่อเดี๋ยวไว้ กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนเรากินข้าวอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ
Kinda crazy. This is something kinda crazy.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงกันที่ไอคอนสยามแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราไปซื้อน้ำหอม กับซื้อเป็นตัวเอ่มสครับล้างหน้ามา หรือเปล่า น่าจะใช่สครับมั้งไม่มั่นใจ คือเราเรียกว่ายังไงดีอะ เขาขายเราก็เลยซื้ออย่างนี้ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ร้านกับข้าวกับปลานะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งตอนถึงเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านนะคะ ผิดแผนนิดนึงคือตอนแรกอะเราจะไปกินกับข้าวกับปลา แต่ว่า <laughs> เราพอดูเมนูแล้วแบบ เราเบื่ออาหารไทยแล้ว ก็เลยเปลี่ยนมากลับมาที่บ้านกันค่ะ แล้วร้านแถวบ้านก็ดันปิดอีก ก็เลยสั่งเซเว่นมากินเป็นผักขมอบชีสกับขนมปังกระเทียมชีส อ่า ซึ่งก็อร่อยอยู่ <laughs> อ่ะแล้วก็เดี๋ยวขอรีวิวของที่ซื้อมาวันนี้หน่อยอยากอวดมากเลย อันแรกจะเป็นตัวน้ำหอมนะคะ เราแกะไปแล้วแหละแต่ให้ดูกัน นี่ เป็นเอ่อแบรนด์แบรนด์หนึ่ง <laughs> ไม่เรากลัวออกเสียงผิด น้องเป็นน้ำหอมที่ตอนนี้ลดราคาหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ มันไม่ได้ลดดิมันต้องบอกว่าเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่ง ซึ่งตอนที่เราลงคลิปไปโปรน่าจะหมดแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะมีโปรในเดือนที่เราลงก็ได้ ใครจะไปรู้ ก็ต้องลองไปดูเพจเขานะคะ ซึ่งก็จะมีสองขวด อันนี้เป็นขวดแรก ก็จะเป็นน้องกุหลาบ กลิ่นมันก็จะออกแนวแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอะไรแบบนี้ feel แบบใส่เดรสแดง ใส่ส้นสูงอะไรแบบนั้นนั้น ประมาณนั้นค่ะ ได้อ่าแล้วก็อีกกลิ่นนึง เป็นกลิ่นแนวสดชื่นสดชื่นหน่อย อันนี้ แต่เรามองว่ามันไม่ได้สดชื่น มันเป็น feel แบบกลิ่นเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย feel แบบฉันเป็นสาวแซ่บ มันกลิ่นออกแนวส้มแบบไม่ใช่ออกแนวส้มอะมันส้มเลยมันเป็นกลิ่นไอตัวส้ม ซึ่งก็หอมอยู่ดี ซึ่งในสนนราคาครั้งนี้ เป็นราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท สอง ขวด มันเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งก็ตกขวดละพันสองกว่าๆมั้งไม่มั่นใจ ไม่ได้เก่งคณิต <laughs> ซึ่งกี่แนะนำค่ะ ไปซื้อดีมาก หอมสุดๆ มีหลายกลิ่นได้แบรนด์เนี้ย ไม่มั่นใจว่าแบรนด์ไทยหรือเปล่า แต่คิดว่าใช่นะ เรามองว่าสู้ Jo Malone ได้อะ คือปกติใช้โจมาด้วยไง คือกุหลาบอะหอมสู้ได้เลย แล้วติดทนกว่าด้วย <laughs> Jo Malone มันเป็น toilet อะมันไม่ใช่ eau de parfum อะคือมันก็ไม่ค่อยติดทน แล้วแบบมันแพง แล้วแบบเราฉีดบ่อยมาก แต่อันเนี้ยคือตอบโจทย์ หอม ถูก ติดทน <laughs> แล้วกลิ่นมันแบบ มันกุหลาบแบบเนี่ยแหละกุหลาบฉันต้องการ แต่ถ้าเทียบกับ Jo Malone ที่ใช้คือเราใช้เป็นโรสแมรี่ก็ อันนั้นมันออกแนวหวานๆอะมันเทียบกันไม่ได้ <laughs> โอเค อันต่อไปค่ะ อีกอันหนึ่งก็เป็นน้ำครีมอืมครีม something เป็นทำความสะอาดใบหน้าสครับมั้ง ไม่มั่นใจคือเขาขายเรา แล้วเราก็ซื้อมา <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าดีไม่ดี แต่ว่าลองกับที่แขนมือไอ้ไม่ใช่แขนมือ <laughs> ขอโทษที่มันเบลอๆไอ้ตรงเนี้ย ก็โอเคอยู่ เขาโฆษณาไว้ว่าถ้าใช้ครบปี you ไม่ต้องซื้อซ้ำแบบปีสองปีเลย เพราะแบบผิวหน้า you จะแบบเนียนกริบเลย ก็เดี๋ยวผ่านไปเดือนสองเดือนจะมาลองถ่ายให้ดูนะคะ ว่าสภาพผิวเป็นไงบ้าง ก็เราดูว่าจะเป็นตามคำเคลมไหม <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเอ่อน่าจะลองแบบฉีดน้ำหอมอะไรแบบนี้ เพราะเราจะเอาใส่ขวดเล็กด้วย เพราะเผื่อพกพา ก็น่าจะไปใส่ขวดเล็กก่อน แล้วก็เดี๋ยวอ่าน่าจะลงไปทำงานข้างล่างหรือเปล่า หรืออาจจะนั่งทำข้างบนเลย ก็น่าจะนั่งวาดรูปนั่นแหละ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งตอนเรากดน้ำหอมเสร็จเลยนะคะ
I'm looking,
Kinda crazy.
but if you want to, we could.
Do something kinda crazy.
How about you?
Tell me, baby.
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ส่วนกลางนะคะ จะไปวาดรูปกัน เดี๋ยวขอตัวไปวาดรูปก่อนนะคะ
Shy, just
Tell me, baby.
don't keep me waiting, yeah. Am I the one you're dreaming of?
โอเคค่ะ ตอนนี้เราวาดรูปกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อเฟรนช์ฟรายมา เดี๋ยวเรากินเสร็จก็น่าจะอาบน้ำแล้วนอนเลย <laughs> ช่วงนี้แอบเพลียๆนิดๆ อยากนอนไวค่ะ งั้นเราขอปิดคลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย